การตั้งรหัสป้องกันของเอกสาร พี ดี เอฟ นะครับ บนโปรแกรม PDF Editor ของ WPS Office นะฮะ ก็เลือกไปที่เมนูป้องกันนะครับ จากนั้นเลือกที่การเข้ารหัสไฟล์นะฮะ ประโยชน์ของเขาคือเวลาเราสร้างเอกสาร พี ดี เอฟ เสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะใส่รหัสป้องกันกรณีที่ คนที่เราให้เอกสารไปเนี่ย ให้ไฟล์ไปนะครับ เขาก็จะเปิดอ่านได้โดยที่เขาต้องใส่รหัสก่อนนะฮะ เป็นการรักษา ความปลอดภัยของเอกสารไว้อีกขั้นหนึ่งนะฮะ ก็จากที่เลือก การเข้ารหัสไฟล์แล้วนะครับ ก็ติ๊กที่การตั้งรหัสผ่านเปิด หมายถึงว่าเขาเปิดไฟล์เขาจะต้องใส่รหัส ที่เราให้เขาไปด้วยนะครับ ซึ่งคนที่ไม่ทราบรหัสเนี่ย ก็จะไม่สามารถเปิดเอกสารได้นะฮะ ก็จะมีระดับความปลอดภัยให้นะครับว่า security แค่ไหนนะฮะ ผมก็ตั้งแบบทั่วๆไปนะครับ หรือว่าจะตั้งรหัสผ่านสำหรับ ให้มันลึกขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราเลือกได้ว่า พิมพ์ไม่ได้นะจนกว่าจะใส่รหัส หรือว่า Copy ข้อความบางส่วนเอาไปใช้ไม่ได้ จนกว่าจะใส่รหัส ก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้ได้เลย นะครับ อันนี้ผมเลือกแค่อันเดียวก็คือรหัสในการเปิด เหมือนกับเอกสาร statement นะครับ เปิดมาต้องใส่วันเดือนปีเกิดใช่ไหมฮะ ก็ตกลงนะครับ แล้วก็ บันทึกนะครับ จากนั้นผมลองเปิดเอกสารนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอกสาร นะครับ เปิดอีกทีหนึ่ง เปิดไม่ได้แล้ว ต้องใส่รหัสใช่ไหมฮะ ผมมีรหัส กดตกลง ทีนี้ก็เปิดใช้งานได้แล้วเมื่อมีรหัสนะครับ ก็เป็นอีก ฟังก์ชันหนึ่งที่ใช้รักษาความปลอดภัยของเอกสาร